สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงในเรื่องของการงานการเงินความรักของชาวราศีสิงห์ในไทม์ไลน์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า พลังงานไพ่ของชาวราศีสิงห์10 ใบจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะใบแรกเป็นไพ่ของ10 ดาบค่ะ10 ดาบแปลว่านิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลานะคะไพ่ของ Judgment ตก10 ดาบชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะสองใบนี้ถ้ามีปัญหาความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งระมัดระวังในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการเลิกลาหรือจบลงนะคะระมัดระวังเรื่องของการตกงานนะระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพนะขึ้นมาในพลังงานไพ่2ใบแรกเลยและเป็น energy ของ Judgment ด้วยอันนี้ถ้าอยากจะแก้ดวงเปลี่ยนดวงชาวราศีสิงห์นะคะไปทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพโรงพยาบาลนะคะเกี่ยวข้องกับการแพทย์นะคะสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาของตัวเองได้เลยนะทำบุญทำสังฆทานสวดมนต์ภาวนานะดาวเสาร์ย้ายออกแล้วนะนี้พลังงานไพ่ที่ขึ้นเนี่ยมันก็เป็นพลังงานไพ่ของเดือนกุมภาพันธ์ energy ค่อนข้างจะส่งท้ายมากๆเลยนะงั้นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะเดี๋ยวดูไพ่ต่อก่อนนะว่าพลังงานไพ่เป็นยังไงนะอันนี้ขึ้นต้นร้ายสุดท้ายปลายดีค่ะว้าวมากดาวอาทิตย์ที่ทำงานในตอนนี้เวลานี้ค่ะเหมือนจบแล้วเริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยนะ นะดาวอาทิตย์ที่ทำงานในไทม์ไลน์นี้อยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองอยู่ในเรื่องของการเริ่มต้นแล้วก็ส่งผลในเรื่องของการงานที่ดีด้วยนะเช่นเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะหรือได้รับการสนับสนุน support ในเรื่องหน้าที่การงานและงานดีก็จะเงินดีด้วยนะคะใครที่เลิกกับแฟนนะมีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆในความสัมพันธ์ปัดก็จะตอบว่าใช่นะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงแบบหลุดพ้นนะจบลงจากเจ้ากรรมนายเวรนะมีแนวทางความคิดที่ชัดเจนแล้วว่าเราจะไปทิศทางไหนแบบไหนนะคะอันนี้ไพ่ขึ้นมาดีมากนะคะ ไพ่เป็นอัศวินถือกระทาค่ะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การลงทุนค่ะและจริงในตอนนี้เวลานี้ดูมีพลังแรงกายและพลังแรงใจมากๆในการตัดสินใจถ้ามีเรื่องต้องตัดสินใจคือเด็ดขาด ถ้ามีเรื่องจะเปลี่ยนแปลงก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำพาเรานะไปอยู่ในทิศทางใหม่นะซึ่งเป็นทิศทางที่แบบเรามีความกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้ามุมานะสู้ลุยกล้าที่จะวิริยะอุตสาหะทำเพราะว่านะคะความเป็น7เหรียญเนี่ยเวลาเราทำแล้วเราจะคาดหวังว่าเฮ้ยเราจะได้ในสิ่งที่มันดีขึ้นมากกว่าเดิมหรือให้ผลความสำเร็จนะคะแต่ชาวราศีสิงห์เนี่ยมันก็บอกไปแล้วว่าดวงมันจะมีขึ้นมีลงนะคะดีที่สุดนะในช่วงไทม์ไลน์ปลายปีเนาะก็จะมีดาวพฤหัสที่เข้ามาแบบยกระดับชีวิตตอนนี้นะสถานการณ์เนี่ยเผื่อนพาเราไปหลุดพ้นจากวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรเห็นทางสว่างเห็นการเริ่มต้นโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้รับโอกาสนะคะได้ตัดสินใจทำอะไรก็รู้สึกว่าจะมีพลังแรงกายแรงใจที่จะมุมานะสู้ลุยทำอย่างเต็มที่นะคะเดี๋ยวไทม์ไลน์ช่วงประมาณกลางปีบททดสอบก็จะมานิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวปลายปีก็จะให้ผลในเรื่องของความสำเร็จนะคะกับชาวราศี สิงห์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยท้อใจไม่ได้เวลาเจอบททดสอบอะไรมาในไทม์ไลน์เนี่ยไม่เหมือนไทม์ไลน์ตอนที่ดาวเสาร์อยู่คือตอนดาวเสาร์อยู่เจอบททดสอบเนี่ยดูแพ้ค่ะ ดูแบบชีวิตไม่มีทิศทางนะคะดูแบบเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะเดี๋ยวชีวิตก็ ส่งผลทำให้ตัวเราแบบมีปัญหาสุขภาพนั่นนี่อะไรเงี้ยยิ่งทำอะไรไม่ค่อยได้แต่ไม่นะไทม์ไลน์นี้เหมือนใช้คำว่าอะไรอะอริตกมรณะเนาะนะคะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริไปตกต้องอยู่ในเรือนมรณะศัตรูแพ้ภัยตัวเองนะคะทุกอย่างมาลายสิ้นไปแล้วนะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วเพราะนั้นชาวราศีสิงห์ต้องแน่วแน่กำลังใจดีแล้วก็โพสิทีฟนะคะในการที่เราจะ เดินหน้าไปกับสิ่งใหม่ๆนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่พูดถึงอิสรภาพความหวังและรอคอย ก็มีอิสรภาพแล้วเนาะมีความหวังแล้วก็รอคอยผลใช่ไหมนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราจะต้องรอเวลาที่จะเห็นเรื่องของความสำเร็จนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องของการจบและเริ่มต้นใหม่แต่ว่าการเริ่มต้นใหม่ยังเป็นเอจี้ของ7เหรียญนะยังไม่ถึงขนาดขั้นว่าจะผูกมัดชัดเจนแต่แน่นอนคือจะตัดสินใจอะไรอ่ะใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกละไม่ใช่โมเมนต์แบบว่าโอ้ยจะต้องคลั่งรักแหละนะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ก็ระวังตรงไหนอีกระวังเรื่องสุขภาพนะถ้าจะต้องตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานได้นะคะ และถ้าจะต้องตัดสินใจไปลงทุนอะไรอันนี้ปัดจะบอกเลยนะว่าดวงมีขึ้นมีลงตลอดเลยนะกว่าจะดียาวๆก็คือกลางปี 70 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องเอาเงินไปร่วมหุ้นหรือไปลงทุนร่วมกับใครต้องมีเอกสารสัญญาไว้โปรเทคตัวเองด้วยนะคะ พลังงานไพ่ค่ะขึ้นมาเป็นพลังงานไพ่ของควีนถือดาบค่ะอยากเคลียร์อยากไฟอยากชัดเจนค่ะนะเหนื่อยกายเหนื่อยใจค่ะเงินหมุนค่ะนะคะไพ่ของ9เหรียญค่ะแล้วก็พลังงานไพ่ของ Wheel of Fortune ค่ะโคตรโหดเลย จริงนะเปลี่ยนไปในทางที่ดีจริงๆแต่ต้องลุยนะต้องเด็ดเดี่ยวนะ ต้องกล้าคิดกล้าทำจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะไปในทางที่ดีค่ะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นผู้หญิงสวยและรวยมากค่ะ หวังว่าจะได้อะไรจะเกิดความสมหวังนะ ชีวิตตอนนี้ต้องขับเคลื่อนด้วยคำว่าสวยและรวยมากจริงๆนะถึงจะดีกับชาวราศีสิงห์นะ นะเป็นแบบนั้นนะคะอันนี้เป็นพลังงานไพ่ที่ดีนะในเดือนกุมภาพันธ์ถ้าใครอยากจะโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงได้ค่ะใครที่จะมีเรื่องของการลงทุนปัดมองว่าได้นะแต่เน้นเรื่องของความเคลียร์นิดนึงนะคะเพราะควีนถือดาบนะเน้นเรื่องของความเคลียร์นิดนึงเงินทองหมุนได้ค่ะเหมือนก็พยายามที่จะให้เงินเข้ามาเป็นก้อนก็ได้เป็นก้อนนะนะแล้วความเป็น9เหรียญตก Wheel of Fortune ค่ะทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถ้าเจอในเรื่องของความรักคู่ครองก็จะเจอได้แต่รีบเลือกได้ไหมไม่ได้เนาะไม่ได้นะคะ ดู2ใบนี้ก็ชัดเจนนะถ้าใครกลัวในเรื่องของปัญหาสุขภาพต้องไปทำบุญลงศพโรงพยาบาลทำประกันภัยทำบุญเกี่ยวข้องกับการแพทย์นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ การทำบุญแบบ บริจาคนะคะให้กับผู้ยากไร้หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นนะคะปัดเป็นคนที่เชื่อเรื่องของการทำบุญเกี่ยวข้องกับการบริจาค การทำบุญเกี่ยวข้องกับบริจาคเนี่ยได้บุญชาตินี้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะ แล้วก็ส่งผลทำให้นะการทำบุญในลักษณะของต่อชีวิตพี่ผู้อื่นช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็จะผ่านพ้นเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของแต้มบุญมากๆเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ดวงดาวนะคะของชาวราศีสิงห์ที่ไปอยู่ในเรือนปัตตนิก็จะมีตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวราหูนะคะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวราศีสิงห์อยู่แล้ว แล้วก็มีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนตนุนะคะไปอยู่ในเรือนปัตตนินะก็ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเรื่องของความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมนะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพระสุภาแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะพระสุภากับพันธุนี่จะให้เรื่องของความสำเร็จความมั่นคง แล้วก็ไปอยู่ในคู่กับดาวอาทิตย์นะคะ แล้วก็อยู่ในเรือนปัตตนินะอันนี้ยิ่งเป็นข้อดีใหญ่เลยนะเพราะว่าจะส่งผลทั้งในเรื่องของความรักคู่สัญญาหุ้นส่วน หรือว่าชาวราศีสิงห์เองเนี่ยที่จะเกิดในเรื่องของความราบรื่นความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ชาวราศีสิงห์ในเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยจึง ถ้าไปเกี่ยวข้องกับการเจรจาการสื่อสารที่อยากจะมีเรื่องของหุ้นส่วนนะคะคู่สัญญาก็จะได้รับนะคะจะได้รับคำตอบนะหรือบางทีเราเจอคนที่เขาอยากจะเข้ามาสนับสนุนหรือให้โอกาสเราก็ด้วยได้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีมาจากลักษณะของเพื่อนหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณนะคะดาวพุธค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก็อยู่ในเรือนปัตตานีอีกนะคะก็ยิ่งส่งผลใหญ่เลยว่าชาวราศีสิงห์จะมีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะหรือว่ามีโชคลาภมาจากการงานการเงินหรือคู่ครองนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริไปตกมรณะนะคะอย่างที่ปัดบอกไปค่ะ อริตกมรณะแปลว่าอะไรคะศัตรูแพ้ภัยไปเองนะคะอริตกมรณะแปลว่าทุกอย่างมาลายหายสิ้นไอสิ่งที่ไม่ดีมันหายจากเราไปหมดแล้วนะดาวพระเกตนะคะอยู่ในเรือนมรณะด้วยเช่นเดียวกันปัดพูดคำว่าอะไรคะคุณต้องใช้แต้มบุญนำพาในการขับเคลื่อนตัวเองไปในทิศทางใหม่แล้วนะตอนนี้หลายๆอย่างเสิร์ฟมาค่อนข้างดีมากนะ แล้วถ้าเกิดอยากจะเสี่ยงโชคก็ต้องเกี่ยวข้องกับคนเจ็บคนตายนิดนึงนะคะนะหรือว่าเอาตามเซนส์ความรู้สึกก็ได้เนาะนะอันนี้ก็ส่งผลดีเพราะว่า ดาวพระเกตเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยจะมาฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาฝันเห็นคนตายไปแล้วนะคะแล้วก็ได้เรื่องของโชคลาภก็ลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะปันว่าชาวราศีสิงห์เองก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานหุ้นส่วนเจอในเรื่องของความรักคู่ครองมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้รับการสนับสนุนแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนเรื่องของการมีโชคลาภดูมีความหลุดพ้นจริงๆนะแม่แต่ก็อย่างที่ปันบอกไปค่ะช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะมันเหมือนค่อยๆก้าวขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นนะคะแล้วก็ระวังนิดนึงค่ะช่วงประมาณสัก มิถุนากรกฎาสิงหากันยานะคะดาวพฤหัสค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะไปตกวินาศอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนี่แหละนะคะ พลังงานไพ่คำแนะนำและบทสรุปค่ะไพ่เป็น Hangman เมื่อกี้ปัดบอกว่าอะไร รีบไม่ค่อยได้ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ค่อยๆไปทีละ step นะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีปีนี้คิดเรื่องอะไรคิดเรื่องสวยและรวยมากใช่ไหม Hangman ตก The Fool ค่ะ The Fool แปลว่าอะไรเดินทางยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีอิสระมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเกิดใครกำลังแบบมีเรื่องของความคิดมากความกังวลใจในการตัดสินใจ moment พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยตัดสินใจค่ะไม่ต้องรีบโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของความรักคู่ครองถ้าเขาเป็นคู่ที่ใช่กับเราจริงๆค่ะ เขาจะต้องผ่านวิบากกรรมขึ้นขึ้นลงลงในดวงชะตากับเราไปได้ค่ะใครเป็นตัวจริงนะไม่ว่าพื้นดวงของเราเนี่ยจะแย่แค่ไหนเขาก็จะอยู่เคียงข้างเราค่ะแล้ววันนี้ไพ่จะโดดเด่นเลยว่าตัวเราเองเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องมุมานะพยายามมีเรื่องที่เราจะต้องแบบ เคลียร์มีเรื่องที่เราจะต้องแบบเปลี่ยนแปลงนะคะคนที่พร้อมเดินหน้าไปกับเราก็ควรจะต้องเป็นคนที่แบบฉายแสงส่องทางมาให้กับตัวเราหรือว่าเป็นโชคลาภวาสนาเป็นกัลยาณมิตรกับตัวเรานะเพื่อให้ตัวเราเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่ไปให้ดีกว่าเดิมถ้าเป็นเรื่องของหุ้นส่วนเป็นเรื่องของคู่ครองปัดบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสเข้ามาได้อยู่แล้วแต่ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่ได้มั่นใจนะคะเราก็คบกันแบบกัลยาณมิตรไปค่ะคบกันแบบเนี้ยมีผลประโยชน์ร่วมกันใช้เหตุใช้ผลใช้เวลาพร้อมเมื่อไหร่ค่อยตัดสินใจการตัดสินใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นอะไรที่ดีค่ะดูโชคชะตาก็จะพาคุณมาเริ่มต้นใหม่โชคชะตาก็พาคุณมาเจอในเรื่องของโอกาสเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคว้าอะไรที่มันดูชัดเจนกับตัวคุณไว้ก่อนคว้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณไว้ก่อนน่าจะเป็นข้อดีในตอนนี้นะอะไรที่ดูไม่เคลียร์ ก็ไม่ต้องไปเอาตัวเองไปมีความเสี่ยงหรือเสียเวลาใช่ไหมช่วงนี้ต้องเรื่องอะไรที่มันดีๆกับตัวเองอะเนาะ Chariot ค่ะมุมานะสู้ลุยค่ะนะไพ่เป็นให้5ดาบค่ะอย่าไปขัดแย้งกับใครอันนี้ขอ 100% ค่ะโดยเฉพาะอย่าไปขัดแย้งกับใครในการทำงานนะดวงถ้ามีโอกาสในเรื่องหน้าที่การงานดีไม่ว่าจะมาจากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนผู้หลักผู้ใหญ่การมีเรื่องของ connection การเจรจาการสื่อสารชาวราศีสิงห์เนี่ยได้แนวโน้มของการประสบความสำเร็จและได้รับการสนับสนุนอยู่แล้วและจะส่งผลทำให้เรามีเรื่องของเงินดีงานดีผลงานเข้าตา มีความได้รับการชื่นชมเพื่อนฝูงสังคมจะมาช่วยเหลือ support แต่นะคะถ้าคุณไปทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งนะคะไปโฟกัสแต่ว่าเหนื่อยยากอุปสรรคปัญหาอันนี้ยิ่งจะกลายเป็นว่าน่าจะได้ถูก delete อะแล้วก็ไปทำอะไรที่รู้สึกตัวเองสบายใจแต่ว่าระวังด้วยเพราะว่าดวงมันมีดีมีร้ายใช่ไหมช่วงจังหวะโอกาสมาเนี่ยปัดถึงได้บอกว่าต้องโฟกัสเรื่องความชัดเจนไว้ก่อนโฟกัสอะไรที่เคลียร์ไว้ก่อนแล้วก็เดินหน้าเข้าหาคนที่สนับสนุนกับตัวเรา นะเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้เวลานี้ค่ะในไทม์ไลน์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่าจะต้องมีเรื่องของการจบและการเริ่มต้นใหม่มีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะการเงินอาจจะหมุนแต่หมุนก้อนโตได้ไหมได้ความมุมานะในเรื่องของเงินเงินทองทองมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นช่วงเวลาที่มีการคุยหรือการเคลียร์ซึ่งจะให้ผลทิศทางไปในทางที่ดีสิ่งที่เห็นในวันนี้ส่งผลทำให้ชาวราศี สิงห์ได้ในเรื่องของโอกาสใหม่และได้รับการสนับสนุนสิงห์สวยแล้วรวยมากเอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวจะดีกับตัวเองนะแล้วไพ่วันนี้เป็นอะไรที่แบบ ไม่ต้องรีบแต่อย่าหยุดขยันอย่าหยุดมุมานะนะคะอย่าไปโฟกัสพลังงานลบๆอย่าไปทะเลาะกับใครโฟกัสแต่ว่าฉันจะสวยฉันจะรวยอย่างเดียวนะฉันต้องเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีฉันจะ move on ไปสู่ทิศทางที่ให้ความสำเร็จและความสว่างไสวกับตัวเองนะคะเดี๋ยวถึงเวลานะเดี๋ยวทุกอย่างจะ happy ending นะชาวราศีสิงห์ราศีกุมเนี่ยนะช่วงหลังปี70เป็นต้นไปดวงจะดีต่อเนื่องกันหลายปีแบบฉุดไม่อยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะเรากำลังก้าว step ทีละขั้นทีละขั้นแล้วจริงๆด้วยเพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีนะคะเดี๋ยว happy ending ในอนาคตนะคะ เหตุการณ์สำคัญที่อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะเช่นปัญหาสุขภาพนะคะปัญหาสุขภาพปัญหาความขัดแย้งเกณฑ์การเลิกลานะคะหรือเกี่ยวข้องกับปัญหาในหน้าที่การงานหรือบางคนอาจจะถึงขนาดขั้นลาออกจากงานได้นะคะข้อที่2ค่ะก็เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจการเลือกนะคะการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเจรจาสื่อสารหรือการเคลียร์ด้วยนะที่จะขึ้นในวันนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องของการเงินนะคะที่ ค่อนข้างจะดีหรือมีโชคลาภอยู่ในหน้าไพ่ของวันนี้นะคะงั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องไปสร้างเรื่องของแต้มบุญให้ดีนะเพื่อผลักดันการเริ่มต้นของตัวเราให้ราบรื่นสำเร็จสมหวังและทุกอย่างจะ happy ending พลังงานลบๆก็คือความขัดแย้งอุปสรรคปัญหาความไม่ชัดเจนตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะชาวราศีสิงห์จะต้องโฟกัสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีความมุมานะสู้ลุยอะไรที่ดูเป็นอุปสรรคปัญหาตัดทิ้งไปเลยนะคะเพราะว่ายิ่งถ้าเราอยู่ใกล้พลังงานลบๆก็ยิ่งจะทำให้ตัวเราเนี่ยดิ่งดาวลงไปจมลงไปแล้วก็ไม่มีทางออกไม่มีทางสว่างทั้งที่โชคชะตาก็เสิร์ฟเรื่องของการเริ่มต้นและโอกาสมาแล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้สามารถที่จะเซตตัวเองได้ในต้นปีนะคะคุณต้องไปเซตอีกทีคือปลายปีเลยนะนั่นหมายถึงอีกหลายเดือนข้างหน้าเลยนะอีกหลายเดือนข้างหน้าเลยเพราะฉะนั้นอย่าเสียโอกาสในไทม์ไลน์นี้นะคะเต็มที่กับมันนะคะ มาดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะ ใครที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ pathora99 น่าจะเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจแล้วก็ ทิศทางชีวิตแหละว่าจะไปทิศทางไหนประมาณนี้นะคะถ้าขึ้นชัดตอบให้หมดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อควรระมัดระวังอยู่ด้วยตามพื้นดวงอาจจะยังไม่ค่อยดีก็ต้องไปทีละเรื่องทีละ step นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า